สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ มีใครบางคนอยากติดต่อมาหาคุณ เพราะอะไร เขาเป็นใครและเขาติดต่อมาหาคุณเพราะอะไร เขาเป็นใคร แล้วเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณ <coughs> แม่หมอขออภัยอะ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เขาเป็นใคร เขาอยากติดต่อมาหาคุณ ติดติดต่อมาเพราะอะไร เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไร อยากบอกอะไรกับคุณ เรามาดูพลังงานตัวเขาเป็นใคร ยื่นมือเข้ามาช่วย เขาอยู่ในความเศร้า ความเสียใจ ต้องการคนเข้าใจเขา ช่วยเหลือเขา ห่วงใยเขา ต้องการความรักคนเข้าใจ เศร้านะ อยู่ในใบเลขมา ไกลห่าง คุณกับเขาจาก จากลา ความรัก ความไกล ความห่าง ต้องการความรัก ความรักที่ยังจับต้องไม่ได้ ปลอบใจ ต้องการคนรัก คนเข้าใจ เขาอยู่ในความเศร้า การให้คุณเข้าใจเขา ปลอบใจเขา เสียใจนะ หรือคุณกับเขาไกลห่างกันอะ ยื้อ เหมือน เขา ในหัวข้อมีใครบางคนอยากติดต่อมาหาคุณ เขาอยู่ในความเศร้า ผู้ควบคุม ดูเขาอึดอัด และเขามีปัญหา มีอุปสรรคปัญหา อยากติดต่อมาหาคุณ เพราะเขาเหมือนเขาต้องการความรักความเข้าใจจากคุณอ่ะ คุณคือคนที่ใช่ที่อบอุ่นห่วงใยเขา หรือเขาอ่ะว่าคุณอ่ะ เขาไปจากคุณนะ คนที่ไปจากคุณอ่ะ ทำให้คุณเสียใจอ่ะ คนหนึ่งไปคนหนึ่งเสียใจ เรื่องมีเรื่องราวมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ตอนนี้เขาจะยอมคุณ คุณกับเขาจากลา เขาอยู่ในความเศร้า หรือไม่ถ้ามองดูตัวเขาแล้วเขาเป็นอย่างไร เขาอยู่ในความเศร้าความเสียใจ เหมือนไกลห่าง คนไปจากเรื่องเศร้าของเขา ต้องการคนเข้าใจ เขาอยากติดต่อมาหาคุณ ว่าคุณคือคนที่ใช่ที่เข้าใจเขา ช่วยเหลือแนะนำ ดูแลเยียวยา เป็นที่พึ่งที่ปรึกษา อบอุ่น ความรักของคุณดูอบอุ่น มั่นคง อยากเริ่มต้นใหม่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ วันนี้เขาอยู่ในความเศร้า เนี่ย ความเศร้าไม่รู้จะทำอย่างไร แต่เขาอยากติดต่อมาหาคุณ แต่เขาก็ดูนิ่งดูเศร้า แต่ก็ยัง เหมือนไม่กล้าจะติดต่อมานะ ผิดหวังเสียใจไม่รู้จะทำอย่างไร ที่เขามาเขาไปจากคุณอะ ทำให้คุณเสียใจ แต่เขารู้ว่าคุณอะเป็นคนที่อบอุ่นดูแลเข้าใจเขา ดีกับเขา กระซิบสวัสด อยากฟังเสียงคุณ อยากพูดอยากบอกให้คุณรู้ ให้คุณเข้าใจเขาว่าเขาพบเจออะไรเป็นอย่างไร คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรกับคุณ แล้วเขาเข้าใจหัวใจเขา จะทำอย่างไรเนี่ย ย้ำซ้ำ เขารู้หัวใจเขาแล้ว กำลังพูดคุยกับตัวเขา ว่าเขาจะทำอย่างไร อยากติดต่อมาหาคุณ เขาเป็นคนที่ดื้อรั้น เชื่อมั่น เอาแต่ใจตัวเอง ไม่สนใจใคร ไม่สนใจคุณ ที่ไปจากคุณ หรือน่ะ ทำให้คุณเศร้า คุณเสียใจ เขาอยากติดต่อมา อยากพูด อยากคุย สรุป เขากำลังคุยกับตัวเขา แล้วเขารู้แล้วที่เขาไปจากคุณ หรือไม่ พลังงานที่สลับกันได้ คุณไปจากเขา ทำให้คุณไปจากเขา เขาไปจากคุณอะ แต่เขารู้เข้าใจหัวใจเขาแล้วว่าเขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ แล้วสรุปดูแล เขาอยากดูแลคุณ อยากให้คุณดูแลเขา คุณเคยดูแลห่วงใยเอาใจใส่เขา คนคือคนในฝัน วาดฝัน รักเหมือนพี่น้อง เขาอยากติดต่อมาหาคุณ คุณคือคนในฝันของเขา ถึงจะเป็นจริงไม่เป็นจริง เขาก็วาดฝัน คุณเคยรู้จักกันมาก่อน ในอดีตที่ผ่านมา เป็นปีอะ สมัยอดีต สมัยเด็ก วัยเรียนวัยที่อดีต เขาจะติดต่อมา อยากเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาจะมาเริ่มต้นใหม่ ความรักกับคุณ ถ้าเป็นคนที่เขาไม่ไปจากคุณ ถ้า ถ้ามองดูพลังงานหลากหลายรูปแบบ ถ้ามองดูอีกด้าน ตอนนี้เขาที่คนที่เขาอยากติดต่อมาหาคุณอะ เขาอยู่ในความเศร้า ความผิดหวัง แล้ว แล้วเขาอะ ว่าคุณคือคนที่ใช่ ดูแลเขา เขาอยากดูแลคุณ เหมือนที่คุณดูแลเขาเนี่ย เริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือไม่เขาก็ผิดหวังเสียใจกับคนอื่นเรื่องอื่นมา แล้วเขาว่าคุณคือคนที่ใช่ที่ดีมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะเขาไม่รู้จะทำอย่างไร อยู่ในความเศร้า ความผิดหวัง ความเสียใจ ต้องการคนรัก คนเข้าใจ นะ คนเขาเหมือนเขาถูกทำร้าย คนอื่นทำร้ายเขา เศร้าเสียใจ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณคือคนที่รู้ใจเขา เข้าใจเขาน่ะ ปลอบใจเขา ต้องการคนดูแลหัวใจ แล้วคนในฝัน คุณเคยรู้จัก แต่เขาไม่เข้าใจตัวเอง แล้วเขาไปจากคุณ หรือคุณไปจากเขาเนี่ย ยัง ยัง แต่เขาอะอยากติดต่อมา มาพูดมาบอกนำรักที่ดีมาให้คุณ เรามาดูว่า เขา คนที่เขาอยากติดต่อมาหาคุณน่ะ เขาเป็นอย่างไร เรามาดูความรู้สึกนึกคิดของเขาอีกคิดอย่างไรจะทำอย่างไร เพราะตอนนี้เพราะเขาอยู่ในความเศร้าต้องการความรักความอบอุ่นความเข้าใจจากคุณ และเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง เป็นได้ทั้งคนที่ไปจากคุณ แล้วกลับมาหาคุณ หรือเป็นคนที่เหมือนเขาทิ้งคุณไปอะมาเริ่มต้นใหม่ หรือไม่คุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อน แล้วเขาอยู่ในความเศร้าเสียใจอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เรามาดูความคิดความรู้สึกเขา เพราะเขาติดต่อมาเนี่ย เพราะเขาต้องการความรักคนเข้าใจนี่แหละ เริ่มต้นใหม่ เขารู้หัวใจเขาแล้ว อยากดูแลคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง แล้วเขาจะยอมคุณนะ ยอมเพื่อให้ความรักนี้ ยอมรับและสนับสนุนสิ่งที่คนเป็นคนตามคนทำ แล้วเขาจะอดอนอดทนอนอ่อนผ่อนตามคุณอะ พอดูแลคุณ เรามาดูพลังงานตัวเขาเป็นอย่างไร คิดอย่างไร จะทำอย่างไร ออนไลน์ หรือตัวเขาเป็นอยู่ไกลอยู่ห่างจากคุณ ขายของออนไลน์ ไม่คุณก็เขา หรือเขาอ่ะจะติดต่อมาหาคุณเนี่ย ทางออนไลน์ โทรศัพท์พูดคุยหรือเดินทางมาหาคุณเนี่ย เขากำลังคิดอยู่นิ่ง รีบเร่ง เร่งด่วน อยากติดต่อมาหาคุณเร็วๆไวๆ เร่งด่วน แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้อะ เพราะใบต่อมาเป็นเหมือนวิญญาณจับต้องไม่ได้ ต้องการคนเข้าใจความความรัก อันนี้ก็พูดถึงวิญญาณ รักที่จับต้องไม่ได้ รักที่อยู่ในฝันหวังปรารถนา คุณกับเขาไกลกันห่างกันแล้ว เอ้า รักยืนยาว เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปยืนยาว เขาอยากติดต่อมาหาคุณ บอกคุณให้รู้ เข้าใจเขา ปกป้องคุ้มครองคุณ น่ะ พยายามซ้ำเขาจะอดทนอ่อนอ่อนผ่อนตามกับคุณ เขาจะยอมคุณ จะดูแลคุณ อันนี้ก็เฝ้าดูแล ต้องการดูแลคุณ คุณดูแลเขา ความอบอุ่น ความห่วงใยจากคุณ คุณคือคนที่อบอุ่นอะ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่ แต่เขาก็อึดอัด ไม่รู้จะทำอย่างไรอะ เพราะนี่ก็พูดถึงความเศร้า ความเสียใจ ทางตัน อยากติดต่อมาหาคุณ ดูชีวิตเขาผิดหวังเสียใจกับความรักนะ ในชีวิต อยู่ในความเศร้าความคิดถึง เร่งด่วนมาหาคุณ แต่เขาไม่รู้จะทำอย่างไร อยากติดต่อมาหาคุณอะแต่มองไม่เห็นหนทาง เมตตา ต้องการความรักความเมตตาความเข้าใจจากคุณ คุณที่เหมือนอบอุ่นอะ มีความสุขเมื่ออยู่ใกล้คุณ แล้วเขาต้องการความรักความเข้าใจจากคุณ อยากพูดอยากบอกให้คุณรู้ อยากเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้เขาอะ ว่าจะทำอย่างไรชีวิตเขาควรจะแก้ไขจะไปในทิศทางใด ความรักความอบอุ่นจากคุณ นินทาว่าร้ายเขาอยู่ในความเศร้าความเสียใจผิดหวัง วิตกกังวลมากมายหลายเรื่องสรุป อึดอัด ทำอะไรไม่ได้ ความรู้สึกเขา เขาอยากติดต่อมาหาคุณ เพราะเขาเขารู้เข้าใจแล้วเขาว่ารักคุณ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ เขาอยากปกป้องคุ้มครองคุณ หรือต้องการความรักความอบอุ่นจากคุณน่ะ ภาระมีเรื่องราวมากมายที่ต้องแก้ไข ดูเขาเหนื่อย แล้วเรามาดูว่า เขาอยากติดต่อมาหาคุณ เพราะเขา อยากเริ่มต้นใหม่และรักคุณ ต้องการความรักความเข้าใจความอบอุ่นจากคุณ เรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไร คิดอย่างไรจะทำอย่างไร พระนารายณ์เหนื่อยล้าท้อแท้ เหนื่อยกับน่ะดูนิ่ง หรืออีกอย่างดูเขา อยู่ที่ตัวเขานะ ลุกขึ้นมาต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไม่ว่าเรื่องอะไร ก็ประสบผลสำเร็จสมหวัง ด้วยความอดทนความมานะพยายามของเขา เพราะเขามีคนรักความรักคนที่ดีรอบข้างเขา แล้วคุณพร้อมที่จะหยิบยื่นรักดีๆให้เขาด้วยนะ ปกป้องคุ้มครองเขาอยู่ที่เขาลุกขึ้นมาต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหา พระพิฆเนศราชาโชค ความสุขความเข้าใจต้องต้องพูดคุย ความรักนี้เขาต้องการที่จะมาพูดคุยปรับความเข้าใจ แต่เขาลังเลไม่แน่ใจ แล้วเขาคาดหวังกับความรักไว้สูงไว้มาก คนรักที่ดีที่เพียบพร้อมเหมาะสมสำหรับเขา เขาลังเลอยู่ อืม ทศกัณฐ์ออกรบ มองไม่เห็นหนทางน่ะ ความวุ่นวาย ความทุกข์ ความทุกอย่างเกิดขึ้นทำให้เขาเหนื่อยที่ผ่านมาปัจจุบันอนาคตจะทำอย่างไร เนี่ย เพราะเขายังหวาดระแวงระแวดระวังภัยมากมายรอบด้านเขา เศร้าเสียใจ ดูเศร้า วิตกกังวล แต่เขาก็เป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยากนะ ความสงบ ความนิ่ง แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหา ด้วยความเฉลียวฉลาดของเขาน่ะ มีความรู้ความสามารถ ด้วยความสุขุมรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไข ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ด้วยความอดทน แล้วอย่างไร ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา พญาพาลีจะปูทศกัณฐ์อึดอัดต้องการมีคนมาช่วยเหลือเนี่ยให้คุณเข้าใจเขาช่วยเหลือเขา เพื่อหาทางออกแล้วเขาทำอะไรไม่ได้นะเหมือนถูกจับกุมคุมขัง เป็นระยะชั่วคราว แต่อีกอย่างอยู่ที่ตัวเขาต้องปรับปรุงตัวเขาเองเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์เปลี่ยนแปลงทำอะไรด้วยความรอบคอบให้มีสติ นะลุกขึ้นมาต่อสู้เพราะไปแลกมานะ ก็สมหวังกำลังคิดทบทวนเทพพฤหัสบดีใช้เหตุและผลนิ่งพินิจพิจารณาแล้วเขาก็จะหาทางออกได้นะเขาอยากเดินทางมาหาติดต่อสื่อสารมาหาคุณพูดคุย กำลังคิดว่าจะทำอย่างไรจะติดต่อมาอย่างไรหรือเดินทางมาหาคุณน่ะ เขากำลังทบทวนด้วยเหตุผลนิ่งๆคิดแก้ไขแล้วมีทางออกได้ อืมพระราหู แต่เขามีเรื่องวุ่นวายมากเนี่ย ต้องอดทนความเศร้าความผิดหวังความเสียใจ ต้องต้องใช้สติพินิจพิจารณาให้รอบคอบมากๆตัวเขาเพราะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเขาความด้วยความดื้อรั้นดันทุลังด้วยตัวเขาเองเนี่ยคิดตัดสินใจผิดพลาดได้เขาต้องใช้ความรอบคอบ ด้วยตัวเป็นหลักด้วยตัวเขาผิดพลาดเสียใจก็เพราะตัวเขาเองทำผิด ทำให้เขาอดทน แล้วก็รอคอย รอคอยความสุขความสำเร็จสมหวังได้อย่างอดทน ดูเขาต้องมีเรื่องที่ต้องเผชิญที่ต้องแก้ไขนะเกิดขึ้น ในเรื่องราวชีวิตเขา แล้วจะเป็นอย่างไร พระพายวุ่นวายคิดไม่ได้แก้ไม่ตกวุ่นวายใจมาก และตอนนี้ยังมีคนช่วยเหลือดูแลเข้าใจเขา แต่ไม่ว่าอย่างไรนะเพราะด้วยความดีหรือความอดทนของเขานำพาเขาไปสู่ความสำเร็จสมหวังเมื่อเขาลุกขึ้นมาต่อสู้แม่หมอจะเพิ่มอีกใบ ทุกอย่างก็จะจบพญายมราช ความความเศร้าความเสียใจเพราะใบนี้พูดถึงสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมการกระทำไม่ว่าชีวิตเขาเกิดขึ้นอะไรมาแล้วก็จบแล้วเขาเริ่มต้นใหม่นำเหตุการณ์ที่ผิดพลาดเสียใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะมาปรับปรุงแก้ไขแล้วจะดีมากน้อยก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเขาเอง เอาชนะอุปสรรคปัญหา เริ่มต้นใหม่ แต่ชีวิตเขาก็ไปในทางที่ดีนะเพราะมีเนี่ยที่เกิดขึ้นพระพิฆเนศราชาโชคความสุขความอุดมสมบูรณ์สะดวกสบาย เรื่องราวดีๆเข้ามาอยู่ที่เขาเอง ใต้สำรับก็ความไม่เที่ยง ความพอเพียงเพราะทุกอย่างอยู่ที่หัวใจเขา ความรู้สึกความเข้าใจในชีวิตของเขา เรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขห้า หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสามสิบ หมายเลขเจ็ด หมายเลขแปด หมายเลขห้า หมายเลขสามสิบเอ็ด หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขสิบสอง หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดราศีกรกฎ หรือเกิดเดือนกรกฎาคม หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิด ปีมะโรง เขาอยากติดต่อมาหาคุณ แต่ชีวิตเขาขึ้นอยู่กับตัวเขา จบเริ่มใหม่ มุ่งมั่น ตั้งใจ พยายาม เดี๋ยวนี้คุณธรรม แล้วเรามาดูชีวิตคุณ ความรักคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขา อยากติดต่อมาหาคุณ เพราะเขาอยากเริ่มต้นใหม่ รักคุณ เข้าใจ คุณคือคนที่ใช่ ดูแลห่วงใย เขาอยากมาปกป้องคุ้มครองคุณ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ ด้วยความอึดอัด เพราะไม่ว่าอย่างไรขึ้นอยู่กับตัวเขาเองเนี่ย เพราะใบแรกมาลุกขึ้นมา ต่อสู้ฝ่าฟัน ก็สมหวัง แล้วพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ พระเทวฤาษีขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา คุณเฉลียวฉลาด คุณทำอะไรก็คือจะประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แต่เรื่องความรักคุณอะ ต้องใช้ความอดทน หรือกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง หรือคุณอะมีความสุขกับความเป็นโสด ความพอใจที่อยู่เป็นโสด หรือทุกข์วิตกกังวลกับความรัก ความอึดอัด เรื่องความรัก แต่เรื่องงานเงินชีวิตคุณอะดีเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แต่ไม่ว่าอย่างไร เพราะใบแรกมา ความเฉลียวฉลาดของคุณอะ เรียนรู้ศึกษาทำอะไรก็จะสมหวัง พระกฤษณะ นิ่ง คุณก็ดูนิ่งๆ คุณมีคนที่อยู่ในใจคุณอยู่เหมือนกันนะ รักที่อยู่ในใจ อดทน มั่นคง หรือไม่ เพราะใบนี้พูดถึง คุณน่ะ รักสงบ แต่แฝงไปด้วยภาระหน้าที่ปัญหาที่ต้องเผชิญ ต้องรับผิดชอบ แต่ไพ่ก็พูดถึงว่าคุณจะสมหวังในอนาคตนะ เพราะใบนี้ย้ำซ้ำเนี่ย ใช้เวลา หรือด้วยความอดทน แล้วอย่างไรอ่ะ เนี่ย บรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ ที่คุณคิดคุณตั้งใจ คุณปรารถนา สำเร็จสมหวังรออยู่ หรือไม่คุณว่าคุณพบเจอคนที่ใช่ก็พร้อมแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ถ้ายังไม่เจอคุณก็รอได้ หรือมีคนที่คุณรอเขาอยู่ เพราะวัยนี้นิ่งอดทนรอคอย รอคนที่ใช่ เข้ามาในชีวิต ได้ดังที่คุณปรารถนา แล้วอย่างไรอีก เทพศุกร์ ห้วงแห่งความรัก ความสุข ความสำเร็จสมหวัง หรือบางคนบางท่านคุณคิดว่าอยู่เป็นโสด มีความสุขกับความเป็นโสด อึดอัดทุกข์วิตกกังวลกับความรัก แต่ แต่คุณจะพบเจอคนรัก หรือความรักนี้ เหมือนคุณก็อยู่ในห้วงแห่งความรัก อยู่ที่คุณ หรือความรักที่ดีๆเข้ามาน่ะ เพราะใบนี้เทพสุขความสุข หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณน่ะใช้เหตุผลที่ดี เพราะไพ่ก็ย้ำซ้ำ อันนี้ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา อันนี้ก็เหมือนขงเบ้งความเฉลียวฉลาดมองการไกล นี่ความอดทน อันนี้ก็ความสุข ความมีเสน่ห์ แล้วคุณใช้เหตุผลที่ดีแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี รู้จักใช้จิตวิทยาในด้านการต่อรองปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆได้ พบกับความสุข หรือไพ่บอกอีกอย่างระวัง หัวใจคุณระวังความลุ่มหลง ใจคุณเองอย่าไปหลงกับความทุกข์ หลงกับความสุข คุณจะพบกับความสุข ใบต่อมาเทพพุทธ การเริ่มต้นใหม่ หรือการคิด หรือคุณมีวางแผนชีวิตไว้แล้ว รอเวลาที่จะสำเร็จสมหวัง หรือไม่อีกอย่างคุณจะพบเจอคนรักแบบคนในฝัน พบรักแบบกระทันหันแบบคาดไม่ถึง อยู่ที่คุณ อันนี้ก็ติดฝ่าฟันอุปสรรคเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ เป็นหลักเท้า วิรุณหก อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจน่ะ ใบนี้ก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจคุณคิดในเรื่องความรัก แล้วคุณว่าตัวคุณเองทำเหมือนเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน แล้วทำให้คุณอดทน มีความอดทนรักเกียรติรักศักดิ์ศรี หัวใจคุณแข็งแกร่ง หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ด้วยความสุขุมรอบคอบของคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหาแล้วรอคอย หรือไพ่เหมือนบอกให้คุณรอคอยอ่ะ หรือคุณก็รอคอยได้ รอคอยความสุขความสำเร็จสมหวังเนี่ยจะเกิดขึ้นขงเบ้งอ่ะในอนาคต บรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ด้วย เพราะพลังงานของเขาวุ่นวาย คุณบรรลุอะ ใบสรุป พญาราชสีห์ บรรลุเป้าหมายที่คุณคิดคุณตั้งใจไว้ได้ในความรัก ด้วยความไม่ยอมแพ้ของคุณ แล้วคุณคิดคุณตั้งใจเรื่องความรักอะ สมหวังได้ดังที่คิด แล้วคุณเลือกความรักแบบพิถีพิถันเพื่อตอกย้ำความมั่นใจมั่นคงในอนาคต ใต้สำรับก็พูดถึงชีวิตใหม่โอกาสใหม่เริ่มต้นใหม่ เข้ามาในชีวิตคุณ ฝ่าฟันอุปสรรคและบรรลุเป้าหมาย อันนี้ก็บรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ มีพละกำลังความรู้ความสามารถความอดทนของคุณอะ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคุณแบบพลิกฝ่ามือ ไปในทางที่ดี เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขสิบเก้าหมายเลขหกหมายเลขสองหมายเลขหกหมายเลขสี่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ด แล้วก็หมายเลขเก้าหรือไม่ก็เกิดราศีสิงห์หรือเกิดเดือนสิงหาคมหรือไม่ก็เกิดปีมะเมียหรือไม่ก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดวันพุธหรือไม่ก็เกิดวันศุกร์หรือไม่ก็เกิดราศีมังกรหรือเกิดเดือนมกราคมหรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภหรือเกิดเดือนพฤษภาคมไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีอะไร นะคุณจะบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ชีวิตใหม่โอกาสใหม่นะขุมทรัพย์แห่งสติปัญญาในที่สุดก็สมหวังนะเพียงแต่รักเพียงใช้เวลา หรือรักกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังบรรลุเป้าหมายได้ เขาอ่ะ จะนำรักที่ดีมาให้คุณแต่ก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจนะเป้าหมายที่คุณวางไว้ แล้วเรามาดูว่าความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร ความรักบอกคุณว่า ความ รู้สึกให้คุณมองความรู้สึกของคุณเองใช้เวลาสำรวจหัวใจคุณอารมณ์ของคุณ ด้วยความลึกซึ้ง ที่คุณกำลังประสบอยู่ในตอนนี้ให้สังเกตหัวใจคุณนะหัวใจคุณบอกคุณ ด้วยความลึกซึ้งสังเกตหัวใจคุณความเพราะทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ว่าคุณจะทำอย่างไรกับความรัก กามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพบอกว่าให้มองโลกในแง่ดีความคิดในเชิงบวกอะ และศรัทธาในความรักของคุณอะ จะนำความโรแมนติกมาสู่คุณความรักความสมหวังมาให้คุณ ให้คุณมองโลกในแง่ดีในทางที่ดี ด้วยความเชื่อมั่นใต้สำรับบอกด้วยความเชื่อมั่นของคุณเหล่านางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อทำให้ความรักความของคุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไพ่ก็ย้ำซ้ำอยู่ที่คุณหัวใจคุณความ คุณจะบรรลุเป้าหมายจะเกิดขึ้นกับคุณอะ ความรักความอดทนความมานะพยายามความรู้สึกดีๆมองโลกในแง่ดีคิดดีดึงดูดรักดึงดูดรักที่ดีเข้ามาได้ชีวิตใหม่โอกาสใหม่เข้ามาอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจแต่ก็มีใครบางคนอ่ะเขาอยากติดต่อมาหาคุณเพราะเขารักคิดถึงรู้ว่าเขารักคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่ก็อยู่ที่คุณจะเลือกตัดสินใจ ค่ะขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ